อ้าวสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับ ช่องน้องโย่ง Channel นะครับวันนี้น้องโย่ง Channel วันนี้มากับ อาหารทะเลวันนี้อาหารทะเล หอยนางรมครับหอยนางรมหอยนางรม อันนี้ชุดละร้อยนะครับมาจากตลาด ตลาดทางรถไฟนะครับวันนี้ตลาดทางรถไฟ ไม่พูดเยอะครับเจ็บคอครับวันนี้เจ็บคอต้อง อันนี้เป็นผัก คำปมๆนะวันนี้คำปมๆดูดูคำแรก ตากล้องจะชัดหน่อยใกล้ๆ แบบ คำแรกของผมที่เคยกินหอยนางรมคำนี้เป็นแบบคำแรกแบบละลายในปากครับ แต่ว่า มันเหมือนติดใจครับต้องมีคำสองอีก คำนี้คำนี้สำหรับ คนที่ติดตามผมอยู่นะครับ ตอนนี้อาจจะไม่มีใครติดตามแต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับเป็นกำลังใจให้น้องโย่ง Channel ครับ คำนี้คำนี้แบบ ดูตัวหอยครับดูตัวหอยนะครับ ดูครับดูตัวหอยครับ กล้องครับกล้องครับกล้องครับปึ๊บ คำคำนี้ก็เดี๋ยวใกล้ๆครับใกล้ๆครับ ฝากติดตามด้วยครับอย่าลืมติดตาม การกินแบบ วิธีการกินแบบที่ไม่เหมือนใครครับ อันนี้เป็นคลิปที่เริ่มต้นเฉยๆเดี๋ยว คลิปต่อไปต่อไปอาจจะกิน อาจจะกิน หอยแครงบนต้นกระถินอะไรอย่างงี้ กิน กุ้งเผา ในน้ำอะไรอย่างงี้นะครับเพราะช่วงนี้อากาศร้อน ถ้าใครมีคอนเทนต์ดีๆก็คอมเมนต์ได้นะครับคอนเทนต์ดีๆน้องโย่ง Channel จัดให้ได้ทุกอย่างครับตอนนี้ก็ คนติดตามก็ยังไม่มีแต่ถ้ามีสปอนเซอร์ สี่สิบ ดีกรี ตอนนี้เข้าได้เลยเข้าได้เลยนะครับ สี่สิบ ดีกรี เข้าได้นะครับ ตอนนี้กำลังขาดสปอนเซอร์ครับทุนน้อยช่วงนี้ทุนน้อย เอาอีกคำหนึ่งนะครับอีกคำหนึ่ง ตากล้องตั้งใจนะครับตากล้องครับตั้งใจเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ทำอะไรแบบนี้
แสงเลยเว้ย
คำหนึ่งครับ รถไปแล้วครับ วันนี้ ขอนำเสนอเป็นแค่นี้ครับ